สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ชมผู้ชมและผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่ นครพนมเหมือนเดิม ก็อยู่ในรายการเที่ยวลองของนะครับ วันนี้เราจะข้ามไปยังสปปลาว เราจะไปดูสาวลาวกันวันนี้
Okay.
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ผ่านแดนเห็นไหมข้างหลังแน่ผ่านแดนมาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่สิยังไม่ผ่านแดนตอนนี้เราเอ่อผ่านตมจะเดินทางไปยังฝั่งลาวนะครับแล้วก็จะข้ามด้วยเรือ ตอนนี้กำลังลงบันไดก่อนบันไดก็ดูจากความสูงความชันนะดูจากด้านหลังเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเรื่อยๆ ครับห้ามถ่ายข้างบนนี้ห้ามถ่าย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ข้ามมายังฝั่งสปปลาวแล้วนะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวดูข้างหลังนะเอาสักเกมมาสักเกมมาเกมหนึ่งก็ประมาณสักสักห้าพันพอ <laughs> ได้ก็ได้มีได้มีเสียครับถ้าเล่นดัมมี่ก็มีอมด้วยโอ้ยเสียวโอเคแล้วเจอกันสาวลาวโอเคครับมาแล้วถ้าไม่ได้กินอาหารจากฝั่งลาวอาจจะมาไม่ถึงนะวันนี้เช้ามาอยู่ร้านเลยวะอ่านไม่ออกเออจริงๆจริงๆอ่านไม่ออกนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปหาของกินก่อน
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วหลินหลินมากับเมเม่ในรายการเที่ยวลองของ วันนี้เราอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวสปปลาว เขาเรียกว่าอะไร เป๋อมันเป๋อ เฝอเฝอเออปากนี่เนาะเฝอ
เฝอ
เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเฝอเดี๋ยว ถอดแว่นตาก่อนนะเขาหาว่ากวนตีนโดนกระทืบ ไปอยู่ต่างบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะครับ ไม่สิเราจะมาสั่งของกินกันครับ
เออ
ถ้าถ้าสั่งอาหารนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นเม็ดหรือว่าจะเป็นน้ำนะ เราจะบอกว่าสั่งของกิน มาร้านอาหาร ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ อยากรู้ อร่อยไหมลิ้นอร่อยไหม อร่อย มั้ง มันคล้ายๆแบบ เหมือนอากาศแบบไม่ค่อยมีเนี่ย ไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ อืม
ป้าเอาวางไว้
อืม
เฝอ เฝอหมูกรอบครับชิมก่อนตอนนี้ก่อนก่อนที่จะปรุง
มาเอาน้ำนาวใส่ไหม มะนาวอ่ะ เอานาว เอามะนาวอ่ะ
ร้อนใช่ไหม
กินมะนาวไหมป้า
น้ำซุปอร่อยยังไม่ได้ปรุงนะ
ไปกินมะนาวไหม พริกไทยเยอะมากเลยอะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะว่า รสชาติเฝองัว มีงัว แซ่บอีหลีบอ
ป้า
อืม
ป้าเอาเข้าไป
เฮ้ยซีซาสว่ะ
พอแล้วหนูกินไม่หมด
เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ ครับและที่ผมพาทุกคนมาตรงนี้ เขาเรียกว่าน้ำสร้าง อืม จะเป็นสถานที่น่าหดหู่ ที่หนึ่ง อ่า เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะไรประมาณนี้ครับ ชาวทหารอเมริกันจะจับคนที่ แขวงนี้ไป เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ แล้วนำมาหย่อนลงใส่ใน อ่า เหมือนท่อครับ เหมือนบ่ออะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ โดนนั่นแหละ บางคนก็ โยนลงเป็นๆ ทำให้ชาวลาวได้โกรธแค้นมากนะครับ เขาจะตั้งวันที่เขารู้สึกหดหู่เนี่ย รู้สึกเกลียดแค้นเนี่ย วันยี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาครับ ครับคุณผู้ชมสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่จะเปิดใช้หรือเปิดประตูในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เพื่อเป็นการบวงสรวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วของในอดีต แล้วส่วนบริเวณที่บวงสรวงเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าของสถานที่แห่งนี้ เออว้าวสาวงามแน่สาวงามโอเคครับ วันนี้ก็มาลาว มาเที่ยวลาว แล้วก็มาทำรายการกันอีกช่องหนึ่งอันนี้ให้ทายว่าอะไร โอเคนะ โอเคอะมาลาวไม่กินเบียร์ลาว ถือว่ามาไม่ถึง จริงไหม จัดไปสักดอกนะอือหือสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไง เออ เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อย สบายดี นี่ นี่คือสาวลาวนะครับ อันนี้เป็นกู้ภัยที่ประเทศลาว อันนี้เป็นอยู่มูลนิธิอะไรครับ อ่า มูลนิธิกู้ภัยแขวงคำม่วน อ่า เดี๋ยวถ้าข้อมูลน่ะ เดี๋ยวผมจะอ่ารีวิวให้ดูอีกทีนะว่า อ่า กู้ภัยแขวงคำม่วนน่ะเขาทำหน้าที่อะไรแล้วสาวลาวคนเนี้ยหน้าที่อ่ะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ในระหว่างที่เราออกมาจากสถานที่ที่เราไปกันเมื่อสักครู่รับแจ้งว่ามีเหตุอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ทางกู้ภัยสปปลาวกู้ภัยแขวงคำม่วนเนี่ยกำลังไปที่เกิดเหตุยังไม่รู้ว่าที่เกิดเหตุจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่เราตามไปด้วย เราต้องตามติดภารกิจครับ
เดี๋ยวพอดีเขาโทรมาว่าสิไปใกล้น้ำมัน
มีความฟอร์มไหมนี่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 เออน่ะอันนี้เหรอพันเลย
เลือดอยู่นะ
ครับ
เก็บ ไป
ก็เขียนชื่อเจ๊อะไรเลย
ขอเบิ่งหน้าลาวหน่อยเด้อเพิ่นมาแต่ไทย มาสัมภาษณ์หน่อยหนึ่ง
สบายดี ตามสบายครับ
เดี๋ยวก่อนนะสวัสดี สบายดี สบายดี
โดย
ต้องโดดด้วยนะ
ใช่โดยก็คือเหมือนแบบว่า ตอบ ทักทายตอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเหมือนของเราสวัสดีครับก็สวัสดีค่ะหรือค่ะอะไรอย่างเงี้ย พอแล้วเดี๋ยวไปจับนาง
ผมเขินกูเขิน โอเคครับคอนเทนต์เราก็สำเร็จแล้ว ครับคุณผู้ชม ผมก็ได้เข้ามาอย่าง โรงพยาบาลแขวงคำม่วนนะ ใช่ป่าวะเออนั่นแหละ ก็เข้าไปเจอช้างเผือกฮะ ช้างเผือกน่ารักมากฮิฮิ ไม่ได้ถามชื่อถามแต่สบายดีไหม นะครับภารกิจเรา สำเร็จไปนิดนึงแล้ว ถ้าจะเอาให้สุดก็ต้องอีกหลายคนนะโอเคไปก่อน ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ลงจากรถตู้เพื่อจะซื้อของฝากกลับกรุงเทพนะครับแต่ก็ไม่ทิ้งคอนเทนต์นะ ติดตามสาวลาว ว้าโอเคเดี๋ยวดูนะครับสาวลาว ชื่อร้านอะไรครับ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
อันนี้ก็
อ่า
เออร้านร้านปลาบุเรียน
อันนี้มันเป็นขนมชื่อว่าอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ใส่อันไหนอันนี้ขนมป้าน
อ๋อฮะขนมป้าน
เอาถุง
วันเดียว
ลองมึงแม่ข้าวต้มเขาเองแซ่บ
โอเคครับเห็นไหมครับสาวเราน่ารักขนาดไหนขนาดแม่ค้าแม่ค้ายังน่ารักเลย
สามพันเท่ากับเท่าไหร่คะ
ระวังบ่วง บ่วงสิตก
อร่อยไหม
อืมอืม มันเหมือนกับ
อะไรกัน
ข้าวต้มกุจี
เออเขาไอ้นี้เปล่าข้าวต้มกล้วยป่ะ อ๋อ เป็นหมู
เดี๋ยวนะเหมือนอะไรวะเดี๋ยวก่อน
ขอขอ
ใส่ถั่ว
อ๋อ เหมือนหมูใส่ถั่วเนาะ
หมูใส่ถั่วใส่เนื้อ
อร่อยอยู่
กินแบบ สุดๆอ่ะอ่ะ ชิมชิมฮะ
แม่อยากกินอันเนี้ย
นี่
ไม่ชิมเหรอ หมูหรือทูน่าวะ
ไม่กินเหมือน
เออเหมือนทูน่า
หมู
ใช่ใช่หมู
กับถั่วไงพี่
อืม ดูเหมือนทูน่ามาก
พริกไทย
อืม ใช่
อ่ะจะมีรสนะมะ
เดี๋ยวอันนี้ช้อนเขา
ซีมเอาเลย ก็จะไปกินน้ำรส
บอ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 
โอเคครับดูความน่ารักของแม่ค้านะฮะนี่นี่นี่
เอากันเลยค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นนะครับ เบียร์ลาว ไม่ไม่ได้เบียร์ลาวไม่ได้ให้ Sponsor นะแต่เห็นอยู่แค่นี้ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ ริมโขงเหมือนเดิม บอกเลยนะว่า คนลาวสาวลาวที่นี่อัธยาศัยดีครับ แนะนำอะไรเนี้ยได้ โอเคอยู่ แล้วก็ ยิ้มแย้มครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่ นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย แล้ว เบื้องหน้าผมเนี่ย เอาง่ายๆอ่ะ เบื้องหลังผมอ่ะ คือพระธาตุศรีโคตบอง ของประเทศลาวนะครับ ก็จะมีความสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนา แล้วก็ประวัติศาสตร์ของ ชาติลาว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะ โอเค โอเคครับ คุณผู้ชมคงสงสัยนะ อันนี้คือผมก็เดาๆมั่วๆนะ นะ คำไหว้ พระธาตุศรีโคตะบองอ่าอันนี้ผมมั่ว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ อันนี้เหมือนจิบนะสามจบสามจิบ นี่ก็ โอ้อ่านไม่ออกแล้วนอกนั้น พระธาตุศรีโคตบองก็ จะอยู่ติด แม่น้ำโขงเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมลองดู โอ้โห เห็นสันทรายไหมครับ อันนี้เป็นสันทรายที่อยู่ฝั่งลาวนะ พระพระธาตุศรีโคตรบองนี่ก็ หันหน้าออกทางด้านแม่น้ำโขงก็มีด้วย บอกเลยว่าที่นี่ก็ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์นะครับ การเดินทางถ้า มีรถอ่ามีรถ ที่ไหว้วานหรือว่าจ้างเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะสะดวกสบายหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็ จะลำบากนิดนึง มันก็ปกติเนอะ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะ ว่าวิวของ ตรงพระธาตุศรีโคตรบองเนี่ย วิวของแม่น้ำโขงอ่ะจะสวยไหมเนาะ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้คือผมก็เดินมาจาก ริมแม่น้ำโขงนะฮะ เพื่อที่จะเข้าโบสถ์ตรงนี้เข้าได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะ โอ้ยอันนี้ทางข้างหลังครับ นี่ทางข้างหลัง โบสถ์ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู กราบนมัสการครับ ครับและโบสถ์แห่งนี้ก็มีสถาปัตยกรรมที่ ดูเป็นล้านนาด้วยนะ เห็นทางด้านบนไหมครับที่มีฉัตร เก้ายอด นั่นแหละ ลองดูภาคเหนือนะภาคเหนือก็จะ มีวัดที่มีฉัตรเก้ายอดบนหลังคานะครับ อันนี้ก็อาจจะได้รับอิทธิพล มาจากฝั่งเหนือ ดูความสวยงามนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ อ่าโอเคครับ ถึงเวลาต้องกลับเมืองไทยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในสปปลาว อ่า พี่อ้ายที่เป็นประธานมูลนิธินะครับ อ่า ได้บอกว่าแม่น้ำโขงปีนี้เป็นสีเขียวมรกตครับ ก็จริงอย่างที่เขาว่านะ สีเขียวมรกตจริงๆ สวย สวยครับปีนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะ บอกเลย ร้อน ร้อนเว้ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราขึ้นเรือแล้วข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็กลับกัน แต่ไม่รู้ว่าในระหว่างกลับเนี่ย จะแวะที่ไหนหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมติดตามเที่ยวลองของด้วยเด้อ เด้อ โดยโดย อย่าลืมติดตามเที่ยวลองของด้วยโดย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งไทยแล้ว แต่ดูบันได อ้าเห็นไหม อีกนิดนึงก็ดอยสุเทพแล้วมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเช็คอินกันข้างบน โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฝั่งไทยแล้ว ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe like แล้วก็แชร์ให้กับเที่ยวลองของด้วยนะครับ วันนี้สปปลาว เป็นของเที่ยวลองของ <laughs> โอเค แล้วเจอกัน อี พี ต่อไป